ครับบางคนปลูกมาเป็นปีแล้วมันบ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ สาเหตุมันมาจากมันมีอยู่สองอย่างนำกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการใส่ปุ๋ยเฮาก็จะใส่ห่างโคนต้นประมาณหนึ่งคืบเด้อครับเด้อถ้าพี่น้องเฮาห้องก้นหลุมนี่รับรองว่าบ่เกินหนึ่งอาทิตย์ทุเรียนมันจะตายนะครับ ปีแรกอย่าเพิ่งใจร้อน การปลูกต้นไม้บ่แม่นว่าเฮาสิปลูกแล้วใหญ่เลยนะครับ มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาปลูกทุเรียนนะครับ เนื่องจากว่าอยู่โซนแรกที่น้องน็อตปลูกทุเรียนไว้ ต้นมันใหญ่สูงถ่วมหัวรอดตายแล้วเด้อครับ ก็เลยอยากขยายมาเป็นไร่ที่สองพอดีกับเฮาปรับพื้นที่ใหม่แล้วก็ต้นพันธุ์ทุเรียนเฮามีหลายนะครับ แล้วก็จะพาพี่น้องเฮามาปลูกไปนำกันนะครับ การปลูกทุเรียนนี่ขุดหลุมบ่จำเป็นต้องลึกบ่จำเป็นต้องกว้างนะครับ เอาแค่พอดีเบ้าก็โอเคแล้ว หันหน้าใบไปทางทิศตะวันออกเพื่อให้หน้าใบทุเรียนได้รับแสงแดดยามมื้อเช้านะครับ แล้วก็ ข้อสำคัญก็คือห้ามรองก้นหลุมเด็ดขาดนะครับ ในการปลูกทุเรียน ถ้าพี่น้องเฮาห้องก้นหลุมนี่รับรองว่าบ่เกินหนึ่งอาทิตย์ทุเรียนมันจะตายนะครับ แล้วก็เวลาปลูกไปแล้วอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยจนกว่ายอดจะเดินนะครับบ่ซั้นทุเรียนเฮาสิตายแน่นอน พี่น้องเฮาหลายคนมีจุดตายในเรื่องนี้นะครับ หลังจากที่เฮาได้ต้นพันธุ์ทุเรียนมาแล้วนะครับ เฮาก็จะมาสำรวจก่อนปลูกนะครับ ให้เบิ่งรากขดก่อน ดึงถุงออกแบบนี้ ถ้าบางถุงมันดึงยาก อย่าพยายามดึงนะครับ พี่น้อง ถ้าเฮาพยายามดึงออก เบ้าทุเรียนมันจะแตกรากจะได้รับความเสียหายนะครับ ถ้าบางถุงมันดึงยากเฮาก็ใส่กรรไกรตัดหรือว่าเอามีดกรีดแทนนะครับ ถอดออกมาแล้วมาสำรวจเบิ่งรากขดนะครับ บางต้นก็จะมีรากขดเป็นลักษณะรากแก้วขดอยู่ก้นถุง ถ้ามีก็ให้ตัดออกก่อนนะครับ พี่น้องเฮาบางคนปลูกทุเรียนไปแล้วนะครับ เดือนหนึ่งสองเดือนยอดบ่แตกเลยนะครับ บางคนปลูกมาเป็นปีแล้วมันบ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ สาเหตุมันมาจากมันมีอยู่สองอย่างนำกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเฮาบ่ตัดรากแก้วนะครับบ่ตัดรากที่มันขดอยู่ก้นถุง พอเฮาบ่ตัดรากอยู่ก้นถุง มันจะเฮ็ดให้ยอดทุเรียนบ่อยากเดินนะครับ แล้วก็สาเหตุที่สองที่ปลูกมาเป็นปีแล้วทุเรียนบ่ใหญ่จักเทื่อ มันเกิดมาจากเฮากบหน้าดินลึกเกินไปนะครับ เนื่องจากว่ารากทุเรียนนี่ ทุเรียนนี่เป็นรากลักษณะหากินบนผิวดินต้องการอากาศ ถ้าเฮาเอาดินมากบ รากทุเรียนเยอะเกินไป รากทุเรียนมันจะขาดอากาศแล้วก็รากบ่เดินเพราะรากบ่เดินยอดก็จะบ่แตกนะครับ ปลูกเป็นปียอดก็บ่แตกนะครับ ฉะนั้น เวลาปลูกทุเรียนห้ามกบดินลึกเด็ดขาดนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ที่จะแนะนำพี่น้องเฮาก็คือ มีความสูงประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับ ผู้ใดเขาก็แนะนำให้ปลูกต้นพันธุ์ขนาดนี้ เพราะว่ารากนี่กำลังเดินนะครับ รากยังบ่ทันได้หลายนี่ครับกำลังมีรากขาวๆแตกออก มันจะเฮ็ดให้รากทุเรียนมันเดินเร็วแล้วก็ต้นมันสิใหญ่ซัดขึ้นไวนะครับ พี่น้องเฮาบางคนเลือกต้นพันธุ์บ่เป็นนะครับก็แก้ไขปัญหาตรงนี้โดยการสั่งทางออนไลน์เลย เดี๋ยวเฮาจะคัดต้นพันธุ์งามๆส่งให้พี่น้องนะครับ แล้วก็บ่ต้องย้านเรื่องการส่งของส่งต้นไม้ออนไลน์นะครับบ่ต้องย้านว่าต้นมันตายกลางทาง บ่ต้องย่านว่าต้นมันหักกลางทางนะครับถ้าต้นไม้เสียหายพี่น้องเฮาบ่ต้องจ่ายเงินจักบาทนะครับแล้วก็ หรือว่าถ้าต้นไม้เสียหายอยากได้ไม้เฮาส่งเคลมให้ฟรีครับ วิธีการปลูกก็ง่ายๆอย่างที่ละพี่น้องครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งของการปลูกทุเรียนพี่น้องเฮานะครับก็คือบางที่หลายคนก็อาจจะเคยเปลี่ยนคือขอบใบมันไหม้ ขอบใบทุเรียนไหม้นี่บ่ต้องตกใจครับพี่น้องครับมันบ่รุนแรงนะครับสาเหตุเกิดจากว่ารากทุเรียนได้รับความเสียหาย มีสองกรณีนำกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือ แสงแดดเผารากทุเรียนนะครับ พอแสงแดดเผารากรากได้รับความเสียหายมันจะแสดงอาการทางใบเฮ็ดให้ขอบใบไหม้ สาเหตุที่สองก็คือ นาดินแห้งนะครับ พอนาดินแห้งแล้วรากทุเรียนก็ได้รับความเสียหายคือกันขอบใบก็จะไหม้คือกันเด้อพี่น้องครับบ่ได้เกิดจากเชื้อรานะครับตรงนี้เกิดจากนาดินแห้งหรือว่ารากถูกแดดเผานั่นเองนะครับ วิธีการแก้ก็บางที่ก็จะอาจใส่สแลมมุ้งนะครับมุ้งในการพรางแสงแดดแล้วก็ปกป้องรากบ่ให้แดดเผาแล้วก็เฮ็ด พรางแสงให้ทุเรียนเฮาโอเคครับ วิธีการปลูกก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งใกล้ๆก็ได้ว่าหลุมประมาณนี้เลยบ่จำเป็นต้องกว้างบ่จำเป็นต้องลึกนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาขุดลึก เราเดี๋ยวเบ้าทุเรียนมันจะถูกถมมันจะบ่แตกยอดนะครับ แล้วก็จะมีจุดตายสำหรับพี่น้องเฮาปลูกทุเรียนด้วยครับก็คือเรื่องของปลูกไปแล้วนะครับเดือนสองเดือนแล้วมันตาย ตรงนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันเกิดเพราะหยังนะครับเป็นจุดตายที่พี่น้องเฮาบ่ควรเฮ็ดเลย การปลูกทุเรียนบ่ได้ยากดอกครับพี่น้องครับแต่ว่าเฮาต้องเข้าใจแล้วก็ แต่ว่าเฮาต้องเข้าใจเขาก่อนนะครับเนาะ นี่ครับการปลูกแค่นี้เลย หลักการปลูกก็คือให้ตัดรากคดห้ามร่องก้นหลุมแล้วก็ห้ามกบหนาดินลึกมีอยู่สามอย่างแค่นี้ครับในการปลูกทุเรียน ที่นี่จะเป็นขั้นตอนการดูแลเด้อครับถ้าพี่น้องเฮาสั่งต้นทุเรียนไปแล้วแนะนำให้พี่น้องเฮาปลูกไว้ใกล้ๆมือเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเฮาจะได้ตักน้ำรดง่ายๆสำหรับปลูกไว้กินสามต้นนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ ในช่วงแรกที่เฮาหดน้ำทุเรียนนะครับสิบวันแรกขอย้ำให้พี่น้องรดน้ำทุกวันนะครับอย่าเพิ่งเว้นเด้อพี่น้องครับสิบวันแรกให้รดทุกวันอย่างต่อเนื่องหลังจากสิบวันขึ้นไปเฮาค่อยมาเว้นเป็นวันเว้นวันหรือว่าจะเป็นสามวันครั้งก็แล้วแต่ความชุ่มชื้นของดินนะครับ มาที่นี่จุดตายของการปลูกทุเรียนที่พี่น้องเฮาหลายคนปลูกไปแล้วตายนะครับสาเหตุหลักๆมันเกิดจากการใส่ปุ๋ยเร็วเกินไปหรือว่าใส่ปุ๋ยมากเกินไปแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับสามสาเหตุนี้ตายแน่นอน หลังจากที่เฮาปลูกไปแล้วนะครับการรดน้ำนี่โอเคแล้วบัดนี้มาอยู่ที่การใส่ปุ๋ย อย่าใจร้อนนะครับในการปลูกทุเรียน มาเริ่มใส่ปุ๋ยทุเรียนได้รอบแรกนี่ครับเฮาจะมาเบิ่งจากยอดนะครับหรือว่าถ้าพี่น้องเฮาขี้คร้านเบิ่งยอดก็นับไปเลยจากประมาณสี่สิบห้าวันหลังวันปลูกค่อยมาเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ ตรงนี้นะครับยอดเขาเริ่มเดินแล้วแสดงว่าเขาพร้อมกินปุ๋ยแล้ว การที่ยอดเดินนี่หมายความว่ารากรากเขาจะเดินก่อนยอดก็จะตามมาด้วยครับแบบนี้คือว่ารากพร้อมกินปุ๋ยแล้ว ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับแนะนำให้พี่น้องเน้นเป็นปุ๋ยตัวหนาก่อนนะครับถ้าอยากให้ดีก็ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีไปเลยบ่ว่าจะเป็นสูตรหกสามสามหรือว่าสิบสองสามหกนะครับสามารถสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับปุ๋ยเคมีตัวนี้ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีตัวนี้เหมาะสมที่สุดในการปลูกทุเรียน แต่ว่าน้องน็อตจะใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนเลยนะครับของน้องน็อตนี่เป็นอินทรีย์ล้วนปุ๋ยที่ไม่มีสูตรนะครับ การใส่ปุ๋ย อีกอย่างหนึ่งนะครับลืมบอกพี่น้องเฮาว่าห้ามใส่ปุ๋ยยูเรียเด็ดขาดเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก่อนเนาะครับเนาะถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเฮาปลูกต้นขนาดนี้ใส่แค่หนึ่งช้อนแกงก็พอแล้วครับ หนึ่งช้อนแกงห้ามเกินนี้ถ้าใส่ปุ๋ยหลายเกินไปทุเรียนเข้มพอเข้มแล้วมือที่สองมาใบมันสิลวกมือที่สามมือที่สี่ใบสิเหี่ยเบิดต้นแล้วก็ตายในที่สุด อย่าใส่ปุ๋ยหลายจนเกินไปนะอันนี้ขอย้ำนะครับเด้อต้นแค่นี้หนึ่งช้อนแกงก็เพียงพอแล้วนะครับหนึ่งเดือนใส่หนึ่งครั้ง ของน้องน็อตหลัก การใส่ปุ๋ยเฮาก็จะ ใส่ห่างโค่นต้นประมาณหนึ่งคืบเด้อครับเด้อห่างโค่นต้นประมาณหนึ่งคืบแล้วก็โรยปุ๋ยบางๆไปนะครับหลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยถ้าเป็นปุ๋ยเคมีให้รดน้ำตามทันทีเพื่อให้ได้ผลนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้คือการดูแลทุเรียนระยะแรกนะครับขอสรุปให้พี่น้องฟังว่ารดน้ำสิบมือแรกนี่ให้รดน้ำทุกมือก่อนหลังจากสิบมือขึ้นไปค่อยไปเว้นเป็นวันเว้นวันนะครับหรือว่าสามวันครั้งแต่ว่าอย่าให้เกินนี้ครับทุเรียนนี่เป็นพืชที่ ถ้าหนาดินแห้งปุ๊บใบเขาสิไหม้นะครับก็เลยแนะนำว่าให้ปลูกไว้ไกลๆมือเขาสิได้รดน้ำอย่างต่อเนื่องสิได้ดูแลง่ายนะครับ การใส่ปุ๋ยห้ามใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนี่ให้ใส่แค่หนึ่งช้อนแกง ก้าวออกมาจากโคนต้นประมาณหนึ่งคืบแล้วก็โรยปุ๋ยรอบๆนะครับอันนี้คือ ประมาณสี่เดือนห้าเดือนให้ดูแลทุเรียนลักษณะนี้ก่อนนะครับถ้าไปปีที่สองแล้วเราจะพาไปเบิ่งครับผม
ปีที่สองแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็มาต้นพันธุ์อีกเนาะขายต้นพันธุ์ <laughs> ได้ครับได้ อะไรนะครับ
ถ้าเป็นปีที่สองแล้วเฮาก็จะดูแลง่ายขึ้นมาเด้อครับพี่น้องครับก็แค่ให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยปุ๋ยนี่ก็เดือนละครั้งคือว่านั่นแหละครับแต่ว่าการปลูกทุเรียนในปีแรกการเจริญเติบโตมันจะช้านิดนึงเด้อครับพี่น้องแต่ว่าไปเข้าปีที่สองปุ๊บทุเรียนจะใหญ่เร็วครับผม อันนี้เป็นคำยืนยันจากคนปลูกทุเรียนทุกสวนแล้วก็ต้นนี้ปีที่สองมันใหญ่ขึ้นมาแบบท่านตาเห็นเลยนะครับปีแรกอย่าเพิ่งใจร้อนการปลูกต้นไม้บ่แม่นว่าเฮาสิปลูกแล้วใหญ่เลยนะครับมันต้องเป็นไปตามธรรมชาติค่อยๆปลูกค่อยๆเป็นไปครับพี่น้องครับ แล้วก็หลัง ในปีปีที่สองนะครับขึ้นไปเรื่อยในปีที่สองจนไปฮอดการเก็บผลผลิตนะครับอย่างเดียวที่เฮาต้องควบคุมก็คืออย่าให้น้ำขังโคนต้นเด้อครับเด้อ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้พูนดินขึ้นอย่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่อย่าให้น้ำขังโคนต้นเพราะว่า สาเหตุหลักๆที่เฮ็ดให้ทุเรียนหลังจากปีที่สองขึ้นไปนะครับสาเหตุที่เฮ็ดให้มันตายก็คือโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่านะครับ โรครากเน่าโคนเน่านี่เกิดจากว่าให้น้ำแฉะเกินไปแล้วก็ชุ่มชื้นแห้งนะครับแบบว่า ชื้นแฉะนะครับแบบนั้นนี่มันมีโอกาสเป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้นะครับเด้อ มาครับเดี๋ยวจะพาไปเบื้องต้นที่สามนี่ครับปลูกปลูกไว้เรื่อยๆครับพี่น้องครับในการปลูกทุเรียน ถ้าพี่น้องเฮาสั่งไปแล้วเด้อครับเด้อเอ้ยได้ไปแล้วอย่ารีบปลูกเด้อครับให้เอาไปว่างในบริเวณที่จะปลูกก่อนประมาณสิบห้าวันนะครับค่อยเริ่มปลูก ถ้าพี่น้องยังบ่ทันได้มีเวลานะครับว่างถิ่มไปเลยได้เป็นเดือนได้ก็ยิ่งดีค่อยมาปลูกที่หลังก็บ่ผิดนะครับแต่ว่า ได้ไปแล้วอย่าปลูกเลยทันทีนะครับถ้าเฮาปลูกเลยทันทีมีโอกาสตายสูงครับเพราะว่ามันยังบอบช้ำกับ การขนส่งอยู่ นะครับบ่ว่าเฮาจะไปซื้อจากร้านขายต้นไม้นะครับพอได้มาแล้วก็อย่าเพิ่งปลูกคือกัน หรือว่าพี่น้องเฮาสั่งไปแล้วได้ไปฮอดแล้วก็อย่าเพิ่งปลูกให้พักต้นทุเรียนไว้ก่อนประมาณสิบห้าวันถึงสามสิบวันเลยค่อยมาเริ่มปลูกนี่ครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณจะสามปีก็ดูแลแค่ควบคุมเรื่องเดียวก็คืออย่าให้น้ำขังโคนแล้วก็การใส่ปุ๋ยแบบนี้แหละครับสม่ำเสมอ ก็เป็นการดูแลทุเรียนแบบนี้นะครับปลูกไว้ถ้ากินแค่นี้ก็พอแล้วครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ มีแค่นี้ครับในการปลูกทุเรียนนะครับสิ่งหนึ่งที่สิเฮ็ดให้ทุเรียนรอดหรือว่าตายมันอยู่ที่ว่าการใส่ใจของเฮาเนาะครับเนาะก็เลยแนะนำว่าให้ปลูกไว้ใกล้ๆมือเฮาจะได้ใส่ใจง่ายๆนะครับบ่แม่นว่าไปปลูกไว้ท้ายไร่พุ่นตัวที่ย่างไปรดน้ำได้แต่ละเทื่อนะครับบางมื้อบ่ทันได้ว่างก็บ่ได้ย่างไปเอาไปเอามาดินแห้ง ใบไม้ทุเรียนก็สิตายได้นะครับทุเรียนนี่ มันบ่คือพืชอย่างอื่นเพราะเฮาสิไปปลูกทิ้งไว้นะครับแล้วมันจะอยู่ได้ด้วยตัวมันเองการปลูกทุเรียนนี่ต้องใส่ใจในระดับหนึ่งครับพี่น้องครับถึงว่าราคาทุเรียนมันถึงแพงแล้วก็รสชาติก็สิดีนำ ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆครับที่ติดตามรับชมรายการจนฮอดช่วงท้ายของคลิปนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาผู้ที่อยากปลูกทุเรียนนะครับขอให้ใส่ใจได้กินแน่นอนครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ